สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะ วันนี้นะคะเสาร์ที่ 20 นะคะ สิงหา64นะคะ วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่สดใสนะคะ วันนี้เบนจะพาทัวร์ฟาร์มเบนอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะเขาก็เริ่มงามแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบนจะพามาเบิ่งเขา ตื่นเช้ามากะหั่นได้เฮ็ดหยังเนาะกินกาแฟแล้วแล้วก็อยากหายางเลาะนะจ๊ะถ่ายคลิปวิดีโอวันนี้เขางามมากพี่น้องเขางามบ่ เขางามหลาย เขายางงามเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ดีค่ะได้กินแหนแดง ใส่แหนแดงพุ่นไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ฟังนี่ก็เป็น อ้อยสุพรรณบุรี50นะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาหาเบนกะจะพอแบบนี้นะคะ คือเฮาบ่ได้เลี้ยงแต่แหนแดงอย่างเดียวนะเพื่อนๆสิ่งแรกที่เฮาได้แหนแดงมาคือเฮาหวังลดต้นทุนในฟาร์มของเฮานะคะ คือเป็นอาหารของเป็ดไก่หอยปลากบของเฮานะคะเฮาก็เลยเลี้ยงนะคะมานี่เลี้ยงไปเลี้ยงมามันดีก็เลยแบบว่าอยากแบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฮู้ประโยชน์ของเพื่อนเนาะว่าเพิ่นดีจังใดก็เลยพากันเลี้ยงหลายนะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันให้เพียงพอต่อทุกคนนะคะ ที่ต้องการแหนแดงนะคะ ไปเลี้ยงเพื่อซอยลดต้นทุนเนาะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเพิ่นจะพาเดินนะทีนี้นะเดี๋ยวกลับกล้องเนาะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ขยายไปเป็น1 ไร่แล้วนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดหน่อยนะคะ จากคลิปก่อนนี่เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็ ใหญ่บ่ทันเนาะเก็บตลอดนะคะ อันนี้กางสแลนให้เพราะว่าอยากให้มันเขียวงามนะคะ นี่แล้วก็จะย่างไปอันนี้เป็นบ่อกบ อันนี้อ้อยก็งามแล้วนะคะ อันนี้ตรงนี้สางใบออกนะคะ อ้อยเริ่มงามแล้วนะคะ อันนี้8 เดือนแล้วเนาะ7-8 เดือนนะคะ อันนี้ก็บ่อกบนะคะ กบนากบนาไม่ใช่กบเลี้ยง <laughs> ข้างๆนี้แม่เพิ่นก็สิปลูกมะเขือ มะหยังก่อ หยังจำชื่อบ่ได้มะแข้งบ้านเฮาเนาะ ตรงหันโพ้นมองหันก็เฮ็ดแล้วนะคะ นี่แปลงแหนแดง อันนั้นก็พากันกางสแลนให้เพิ่นนะคะ ว่าช่วงฮ้อนมองหันบ่มีฝนนี่ โอ้ยแหนแดงแดงสมซื่อนะคะ บ่เขียวเลย ก็เลยได้ลงทุนนะคะซื้อสแลนมากางให้เพิ่นนะคะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยเฮ็ดไปน้ำเรื่อยๆโพ้นหม้องนี้ก็สิปรับนะคะ ปรับเพิ่นนะคะ เฮ็ดเป็นหม่องเถียงนาหน่อยนะคะไก่เพิ่นมาหาลัก โอ้ยลงไปในบ่อกบ มาหาตอดกินแหนแดงนะจ๊ะ นะ นี่นะคะ อันนี้แม่เพิ่นกำลังสิเตรียมใส่ฝุ่นนะคะ เอาฝุ่นมาห้อยอ่ะบำรุงแหนแดงนะคะ นี่ นะคะ จ้าเดี๋ยวย่างไป ถ่ายคลิปอยู่ จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวเบนย่างไปหาแม่นะคะเดี๋ยวเบนกับสตาร์ทอันนี้อีกเนาะนี่นะคะแหนแดง เดี๋ยวเบนย่างไปหาแม่ <coughs> นี่นะคะ ยายเพิ่นก็อยากให้มันเป็น คันแท่หน้าท่องคำ เดี๋ยวเบนพาย่างไปหามาม่า ไปลูกไปย่างเร็วๆ นี่แหนแดง แหนแดงหมดเลยนะคะนี่ พุ่น <laughs> เลี้ยงทั้งปลาทั้งแหนแดงนะคะควบคู่กันไปนะคะเพิ่งพาซึ่งกันและกันเนาะจ๊ะ นะคะนี่พุ่นนะคะแหนแดงเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเด้อพี่น้องนะ พุ่นพุ่น นี่พุ่นนะงามคัก งามคักอย่างงาม งามหลายแน่นคักฟูคักจ้ะนี่ พักกันสูบน้ำใส่นะคะเมื่อวานนี้ สูบน้ำ เดี๋ยวนะคะแม่สิย่างไปหาแม่เบียนเนาะ แป๊บหนึ่ง ไปกันนะลูกรบแม่กันนะ ไปคุณแบ็คแบ็ค คล้องน้ำแล้วจ้ะนี่ อันนั้นกับหมักม่วง สามฤดูโชคอันนั้นนะคะ อันนี้ก็ <laughs> ปลาเขาปลาหญ้าอันเดียวกันนะจ๊ะ ปีหน้าก็สิปรับเปลี่ยนนะคะเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ ให้ยายไลนะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้ยายไลเป็นคน ไปหาวัตถุดิบนะคะ พืชน้ำนะคะมาเลี้ยงมาขยายนะจ๊ะพืชแปลกๆนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะเห็นว่าบัวแบ่หลายหลาย บัวแบ่อยู่ฟาร์มเป็นหลายคักนะจ๊ะผู้ใดอยากได้ มาหาจกเอา บัวแบ่หลายหลาย จ้ะ เอา ไปยังไงบรรลูกเฮา โอ้ยเมินเมิน เมินขี้ตุ่ม โอ้หมักม่วง พี่น้องพุ่นนะเห็นบ่หมักม่วง ม่วงแม่มันสุกโลนทิ่มหมดแล้วว่ะแม่ เดี๋ยวเราจะเมินไหม พุ่นอ๋อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง เป็นยางบ่ได้มันเมินขี้ตุ่ม รองเท้าเป็นเหยียบขี้ตุ่มขึ้นมานำ
ที่ความอุดมสมบูรณ์ หลายวะพี่น้องเนี่ย น้ำปลาขาวแม่หลายหลายแม่ เหมือนนะ
มันเหมือนสะท้อนแสงเด้อ นั่ง
บัวแบกก็หลาย
นี่จ้าแม่ มาหาสาหร่ายญี่ปุ่นจ้ะ นี่
หลาย
บัวแบกก็หลายจ้ะบัว
หลายหลาย
เอาแมงคือบ่บานแต่คือว่ายังมาเสามันสิบาน
ก็สวยจังหน่อยพอแล้วมันบาน
บ่ โอ้หลายตัวนี้
หลายก็ได้หลายอยู่หลายโลอยู่
บ่
ลอยมันเลยบุ หลาย
ผู้ใดสนใจอย่าลืมนะจ้ะคิดฮอดแหนแดงอุดรนะจ้ะนี่ <laughs> สาหร่ายญี่ปุ่นแนวหมักของหอยเชอรี่สีทอง จ้ะงามหลาย
หลาย
หลายหลาย
ปลาเขาหลาย
นี่ละจ้ะอยู่กันแบบนี้อันนี้หน้าดำเนาะจ้ะนี่อันนี้หน้าดำแต่ว่าให้มองหันเป็นหน้าวานเนาะ ที่ประมาณหาไรวาน แต่ว่าตรงนี้ดำเอานะคะบัวแบ่หลายหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ มีแต่บัวแบ่เด้อพี่น้องเด้อเต็มอยู่ จะตัดหญ้าบ่แม่อ๋อมันเป็นดอกเลย มันดอกเหลืองๆ
ง่ายๆหาง่ายๆดอกเหลือง ดอกเหลืองนั่น
บ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอาให้เบิ่ง มันพากันตามล่าอันนี้ละนี่ หาอันนี้เด้อจ้ะ ผู้ใดปรากฏเห็นแถวบ้านแถวซองมี หน้าเบนมันอุดมสมบูรณ์เนาะพวกเบนบ่ได้ใส่อันบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าจักเทื่อนะคะ ธรรมชาติตลอดเนาะ นี่ โอเคค่ะวันนี้เบนไปแล้วนะคะเบนมาเฮ็ดภารกิจก่อนเดี๋ยวเบนไปเก็บซอยมาม่ากันนะคะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะวันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ทั้งความหกความอุดมสมบูรณ์อยู่ทุกอยู่นี่หมด ลูกรักของแม่ จ้ะ ย้ายไปละ <laughs> ลูกพร้อม
จักลงมายัง ก็มาได้เวียก หาแล้วนกแต่ละมือ ปลาเขามันบึ้ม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 
โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะผุนบักม่วงผู้ใดอยากได้มาเด้อมาหาเบนแล้วมาต่อยเอาเด้อบักม่วงมาต่อยไห้มันหนัก <laughs> จะเอาไม้ต้อยแล้วก็ต้อยเอาต้อยเอาเมียเด้อจ้าเด้อหุ่นบักม่วงเต็มอยู่อยากกินบักม่วงได้กินเด้อจ้า นี่จ้าผักบุ้งก็หลาย บัวแบกก็หลายข้าวก็งามงามจ้าดำเอาเนาะ งามหลายงามคักจ้า นี่จ้า โอเคค่ะมื้อนี้เป็นแหนแดงอุดร ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเป็นไปเก็บสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะเขาเอิ้นหยังก่อนแม่เขาเอิ้นอัน แหนอัน กุ้งบ่ เขาเอิ้นแหนกุ้งเนาะบ้านเฮาแต่ว่าในเชิงพาณิชย์การตลาดคือแหนญี่ปุ่นนะคะทุกคนสาหร่ายญี่ปุ่นเวลาไม่ใช่แหนญี่ปุ่นสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะในเชิงการตลาดนะคะ <laughs> เอาไปเป็นอาหาร หอย กุ้ง ปูนะคะ เดี๋ยวเบนจะไปหาว่ามันมีวิตามินอีหยังแน่เนาะแต่ว่าเพิ่นกินดีๆเดี๋ยวค่อยจะมาไลฟ์สดให้เบิ่งนะเดี๋ยวไปทิมแล้วก็สิไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่งเนาะโอเคค่ะวันนี้เบนไปแล้วนะคะวันนี้พาชมสวนผู้ใดสนใจก็อยากมาหาเบนนะคะมาเบิ่งว่าเห็นเบนตัวเป็นๆก็ยินดีต้อนรับนะคะพิกัดนะคะบ้านอีเลียนนะคะตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะถ้าผู้ใดมาจากถนน อุดรหนองหานกะกลับรถหม่องบ้านธาตุโพนทองนะคะขับรถเข้ามาในบ้านธาตุโพนทองจะเห็นป้ายเมืองเกิงเลยบ้านอีเลียนหนองแวงดงเคงนะคะแล้วก็ถ้าผู้ใดมาจากทางขอนแก่นก็ออกมาจากในเมืองนะคะเลยสะพานวัดป่าบ้านตาดมานะคะสะพานข้ามถนนเนาะข้ามทางเนาะสำหรับคนยางเนาะจ้ะเลยมาประมาณ 200-300 เมตรนะคะก็จะฮอดหมองเดียวนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะมันจะเขียนไว้ป้ายว่าวัดศรีสะอาดนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะข้ามทางรถไฟเลี้ยวขวาตรงมาบ้านอีเลียนเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้เบนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย